ผมละสิมาลองหลุมครับ <laughs> หลุมนาเจ้าของนี่แหละ ปฐมทีตะกี้มันหลุมใหญ่ครับ หลุมกว้างๆ 3S ลองมึงครับผม
ปลาขยับเร็ว
เดี๋ยวครับ โอ้ย โอ้ ท่านขาดคำนี่ ติด โอ้ยเนาะ ตัวใหญ่ต่างหากนะ ติดหากผักบุ้ง โอ้ย เอามึงครับ
เรียบร้อยครับผม
ขอเต็มปากเลย 3S สีส้ม ครับผม 3S ครับผม ปลาค่อกัดเข้าเต็มปากเลยครับ แอคชั่นปัก ผมปอกปันไดครับ ใส่สวย กัดกบยาง 3S เข้าเต็มปากครับผม กับหมายนี่ เป็นหลุม <laughs> สุดยอด นี่ 3S ซื้อโลด